แม้ว่า Toyota Corolla Cross จะขายดีเป็นอันดับหนึ่งในหลายเดือนนะครับ แต่ก็มีกระแสที่แผ่วลงเนื่องจากว่าหลายคนนั้นก็รอรุ่นใหม่และอายุตลาดถือว่าอยู่นานเหมือนกัน ล่าสุดนะครับก็จะมีการปรับอุปกรณ์มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีเฉพาะในรุ่นสปอร์ตเท่านั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ก็จะพร้อมกับฟังก์ชันเหมือนกับรุ่นไฮบริดเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ bi-beam LED พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบเส้น
พร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าที่ยังคงใส่มาให้อยู่นะครับ รวมถึงกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยสีเงิน
ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีการตกแต่งคิ้วกระจกด้วยโครเมียมนะครับทำให้รถนั้นดูหรูหราขึ้น และด้านท้ายครับก็จะมีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ Light Guiding LED สรุปแล้วนะครับการตกแต่งภายนอกนั้นมาในสไตล์เดียวกับ Hybrid Smart เพียงแต่ว่าล้ออลลอยนั้นคนละลายครับ ดังนั้นนะครับจุดแตกต่างของรุ่น Smart นะครับก็จะมีอยู่ 3 จุดก็คือ ข้อแรกครับโหมดการขับขี่แน่นอนว่ารุ่นไฮบริดนะครับจะให้มาครบ 3 โหมด
แต่เครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่ให้สักโหมดเลย จริงๆแล้วขอแค่โหมดสปอร์ตก็พอแล้วล่ะครับ
ส่วนระบบปรับอากาศนะครับก็จะแยกเป็นอิสระ Dual Zone ขณะที่รุ่นเบนซินนั้นให้แค่โซนเดียว และปิดท้ายด้วยกระจกหน้าแบบ Acoustic Glass นะครับก็คือกระจกกันเสียง ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีมาให้
แถมไฮบริดเริ่มต้นยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้าด้วยนะครับ
และแน่นอนว่าใครที่รอเบรกมือไฟฟ้านะครับพูดสั้นๆเลยว่าอดตามระเบียบ เครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นเบนซิน 1.8 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้า แรงบิด 177 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ล็อกอัตราทด 7 จังหวะ และมีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นสำหรับราคานะครับก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ก็จะมีการเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แม้ว่าจะดูแพงนะ แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้แล้วก็ถือว่าอารมณ์ประมาณว่าเหมือนได้รุ่นไฮบริดสมาร์ทที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดประมาณนั้นเลย และแน่นอนนะครับว่าก็เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ส่วนรุ่นย่อยอื่นนะครับ ยังคงเหมือนเดิมทุกประการเลยทั้งนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าปรับอุปกรณ์รอบต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น รอดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ